การประชุมคณะกรรมการโรงเรียนอนุบาลชุมพร เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2555 นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมคณะกรรมการโรงเรียนอนุบาลชุมพรครั้งที่ 1 ประจำปี 2555 ณ ห้องประชุมสามแก้ว โรงเรียนอนุบาลชุมพร ในการประชุมครั้งนี้มีการคัดเลือกประธาน และรองประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ผลการลงคะแนนเสียง นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้รับคัดเลือกเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และนายสุชาติ อุชุภาพเป็นรองประธานคนที่ 1 นายสมศักดิ์ ตะเภาน้อยเป็นรองประธานคนที่ 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร สนับสนุนงบประมาณ 500,000 บาท ในการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนอนุบาลชุมพร